สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบอลทุกเพศทุกวัยทุกสาขาทุกอาชีพ วันนี้อนันต์ออนทัวร์กับผ้าพ่อแม่เอื้อยน้องนะครับ ผู้ที่อยากได้งัวไปเลี้ยงหางัวไปเลี้ยง หาพันพ่อศอกบ่เห็นนะครับมื้อนี้พามาเบิ่งเอานะครับเนาะ มักตัวใดเบอร์ขึ้นไปทาได้อพี่น้องเด้อโทรทักถามต่อนะพี่น้องเนาะครับมื้อนี้พิกัด บ้านโนนทัน ตำบลวังไม้อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ มื้อนี้เป็นงัวของนาโชคนะครับเนาะ อ่ะครับ สำหรับงัวนาโชคนี่พี่น้องมักแม่ใดเด้อครับเด้อโทรทักถามต่อได้ หรือพี่น้องที่มีงัว แม่หมัน งัวเนื้อ งัวที่มีตำหนิทั้งหลายแล้วพี่น้องเนาะขาทกขาทื่นขาถอน มดลูกสอด มดลูกสวดมื้อนี้เนาะครับเนาะ อยากมาเปลี่ยนเอางัวแม่ลูกจังสี่ไปเลี้ยงครับนี่ หรืออยากมาเปลี่ยนเอาหมูงามๆเนาะครับไปเลี้ยง มาเปลี่ยนน้ำนาโชคนะครับเพิ่นรับแลกเปลี่ยนได้พี่น้องเด้อรับแลกเปลี่ยน ผู้ใดซื้องัวตัวหนึ่ง ช่วงนี้ หรือช่วงต่อไปนี่นะครับเพิ่นก็แถมห้างหญ้าห้างน้ำให้ตัวละใบเนาะพี่น้องเนาะเป็นล้อรถเนาะครับเป็นห้างหญ้าห้างน้ำล้อรถนะครับเนาะเอาครับ พี่น้องที่มีงัว ที่จำหน่ายจ่ายแจกบ่ได้ไป ขึ้นไปทางใดกับบ่ออกครับมาหม่องนี้ครับมหานาโชคนะครับเนาะเพิ่นรับแลกรับเปลี่ยน รับเทิร์นนะครับเนาะ ส่วนไผสิตืมไผ ก็แล้วแต่ตัวงัวนะครับ นี่ยังพี่น้องมีงัว หมัน ตัวหนึ่งกับงัวเนื้อตัวหนึ่งสิอยากได้แม่งามๆท้องรับประกันทั้งสี่ไปเลี้ยงครับนี่ ก็มาแลกเปลี่ยนได้นะพี่น้องเนาะ อ่าครับนายโชคเพิ่นก็เฮ็ดให้ เกษตรกรบ้านเฮานี่ครับได้ขยับขยาย ทายเทได้เนาะครับเนาะ จะได้มี งัวแพร่พันธุ์ไปทางหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮามีงัวเนื้อจังซี่ครับ บ่อยากขายมาแลกกับงัวแม่นะครับเนาะ นี่ครับบัดนี้ก็สิพาพี่น้องเบิ่งไปแต่ละตัวแต่ละตัวนะครับเนาะ พี่น้องมักตัวใดราคาส่ำใดก็ติดตามเบิ่งเนาะครับเนาะ เอาครับบัดนี้มาเบิ่ง ตัวแรกตัวตำอิดตำกอได้เนาะครับมื้อนี้ นี่ครับเป็นงัวแม่ลูกเด้อครับบัดนี้เป็นงัวแม่ลูกลูกผู้ ลูกได้สามเดือนได้ครับเนี่ยโอ้แดงจึงคืงครับเนี่ย ติดโบสแม่เพิ่นก็ขอบหูดำขอบตาดำหน้าขาดำครับ ความสูงมีร้อยสี่สิบเซนชนนี่พี่น้องเนาะร้อยสี่สิบกว่าน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับแม่นี่เอาแม่นี่เพิ่นเปิดไว้อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดครับเป็นงัวลูกแรกครับ ก็ถือว่าได้สดเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับลูกแรกเด้อครับนี่ ลูกเพิ่นก็เพิ่งได้สามเดือนครับ ห้าหมื่นเจ็ดพันนะครับเนาะ หรือพี่น้องอยากได้งัวแม่ลูกสิไปเลี้ยงนะครับมีงัวหมัน งัวขาทกขาถึงขาถอน ขายกับบริราคาเนาะครับ มีตำหนิมาเปลี่ยนเอาแม่นี่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ ส่วนผู้ใดอยากซื้อก็หาหมื่นเจ็ดเนาะครับเนาะอืมเบิ่ง นมดีชัดเจนครับนมจับพอดีพอดีเนาะครับเนาะ นี่ครับนมจับห่างๆพอดีเนาะครับเนาะ อืมนิสัยก็คุ้นเชื่องดีอยู่พี่น้องหูจักดีอยู่ ลูกชายเพิ่นเพิ่งได้สามเดือนนะครับเป็นงวดลูกแรกครับนี่ ขอบหูดำโอ้ดำเลิกครับแม่นี่ผู้ตัวนี้เนาะดำเลิกขอบ หูขอบตาครับบ่สิเป็น หน้าขาสิครับนี่โอ้เขาท่าครับ แม่นี่ครับ นี่ พี่น้องเอาไปคุณไปเลี้ยงเด้อครับนี่ ถือน้ำเลี้ยงจักน้อยนี่องตรงขึ้นนี่โอ้กำไรบักอย่างครั้งได้ครับนี่ นี่ครับ อันนี้โคมแรกเนาะบัดนี้ก็สิพาไปไปเบิ่งตัวที่สองนะครับเนาะ อ่ะพี่น้องขยับมาเบิ่งใหญ่ขึ้นมาอีกครับบัดนี่ เป็นลุงว่าแม่ลูกลูกแม่เด้อครับแม่นี่ ลูกเพิ่นก็หัวแต่ได้สามเดือนเพิ่นว่าสั่นแม่ก็สิสูงอยู่ประมาณ ร้อยสี่สิบแปด เพิ่นห้องไว้เปิดไว้อยู่หกหมื่นเก้าครับนี่ หกหมื่นเก้าโอ้ลูก หนังหนาเติบเด้อครับที่พูดอะกล้ามเนื้อออกเป็นมัดเลยครับลูกนะ สูง อายุเพิ่งสามเดือนนี่ครับนี่ยังพันได้แตกเนาะครับหลังพันได้แตกครับ ลูกก็สิมาแดงแน่เนาะครับเนาะ แต่ว่าแม่เพิ่นนั่นสีเม็ดเขาครับนี่เอาครับโคมนี่แม่ลูกลูกแม่เนาะครับเนาะเปิดไว้อยู่ที่หกหมื่นเก้าพันครับนี่ครับพี่น้องมีงัวเนื้อด้วยครับงัวเนื้องัวผูครับจากได้งัวแม่ไปเลี้ยงสิครับนี่เอาลูกทับเอาลูกเอาเต้าเนาะครับนี่ แบบนี้ได้ครับหกหมื่นเก้าครับนี่มาเอามาแลกมาเปลี่ยนกันก็ได้ครับ หรือผู้อยากผู้ใดอยากได้เอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ครับ ทับเอาลูกขายได้ครับแม่นี่สูง หนังหนาพอสมควรแต่ว่าลูกนี่ เหยียบสิยนนี่ครับนี่ พี่น้องไปเขาน้ำเลี้ยงไปคุ้นไปเขาน้ำเลี้ยงดีๆครับนี่ ยนเลยครับโอ้ขางามครับลูกสาวเพิ่นขางามใส่กำไลขา แม่นี่ก็ยืนตรงดี น้ำใต้น้ำล่างเห็นหลายครับนมจับห่างๆพอดีพอดี อ่ะแม่นี่สีเม็ดเขาเนาะครับแต่ว่าลูกเพิ่นนั่นอยากออกมาแดงแน่แล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับนี่ เบื้องทางขางนี่เบื้องทางด่าทางหางทางก้นเนาะครับเบื้องเล็บ สภาพเล็บอ่าสภาพเล็บดีบ่มีเจิดบ่มีเจยเนาะครับเนาะ นี่นมก็เห็นชัดๆนะครับ ก็เป็นงัวคุ้นๆบ่แคะบ่ตื่นบ่ถ่วงนะครับแม่นี่นะแม่ลูกลูกแม่เด้อครับนี่ฮะ อนาคตไกลเด้อครับเนี่ย แม่ทับอีกออกลูกอีกลูกก็สิเริ่ม เป็นสาวแล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับ แม่นี่ราคาอยู่ที่หกหมื่นเก้าเด้อพี่น้องเด้อ หกหมื่นเก้าพันครับอ่าอยากได้ทักนะครับเบอร์ขึ้นไปทาแล้วมันนี่ก็ไปเบิ้งแม่ต่อไปนะพี่น้องเนาะ บัดนี้มาเบิ้งแม่ต่อมาเด้อครับเป็นงัวแม่ครับ เท่าโบสถ์ครับขาวโบสถ์เท่าโบสถ์เลยพี่น้องเอิญเนาะครับนั่นนี่ แม่นี่ครับสูงอยู่ร้อยสี่สิบห้า ท้องสามเดือนพะนะแม่นี่ มีใบด้วยครับนี่โอ้งัวทองนี่สามเดือนด้วยครับนี่โอ้หูติดโบสถ์ครับนี่ ราคาเพิ่นเปิดไปที่สี่หมื่นเก้าพัน นี่ครับแม่นี่ ขาวโบสถ์โอ้ หูติดดำหลายครับราคาไม่ดำเรื่อยๆแน่นิดน้อยนะครับเนาะ หูเขาเลยครับนาโนกนู่นครับ ความสูง มีร้อยสี่สิบห้านี่ครับความสูงท้องสามเดือนเอาขอเบิ่งใบนะครับนี่สี่หมื่นเก้าได้ไหมนี่ครับนี่ เพิ่นทับยังไงเนาะครับเนาะ อ่านี่เนาะครับเนาะโอ้ทับพอพัน ดังตัวนี่แม่นี่ครับเจ้าพริกแดง เอส เค ห้าแปดหนึ่งนะครับนี่ นำเชือกจากวิเลฟาร์มนะครับนี่นี่ครับ เพิ่นนี่ลูกมาแดงจึงคืนสุโตสุโตครับ ขาวขาวเท่าเท่าบนสีครับรับประกันเลยครับลูกมานี่แดงแน่นอนครับเนาะ นี่ครับเพิ่นทับไว้เมื่อวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคม สองห้าหกสี่นะครับ กำหนดคลอดไว้หกสาม อ่า พฤษภาหกห้าครับกำหนดกำหนดคลอดนะพี่น้องเนาะนี่ครับ วันที่สามพฤษภาหกห้ากำหนดคลอดนะครับเนาะอันนี้วันกับสัตว์มีใบมีเบอร์มีหลอดนะครับนี่ นี่ครับใบเบอร์หลอดมีนะครับเนาะนี่ครับเนี่ย <coughs> กรกฎาแม่นี่ <coughs> รุ่นแล้วพี่น้อง รุ่นเอาในท้องนี่ สีแดงซ้ำใดจะเป็นตัวแม่ตัวผู้นะครับเนาะนี่ครับสี่หมื่นเก้าครับ มีใบให้เรียบร้อยเด้อครับนี่ท้องสามเดือนนะครับเนาะ อ่าพี่น้องมักขาวๆบดๆแบบนี้เนาะครับเนาะ ออกลูกลูกมาแดงยิ่งเครื่องเลยครับนี่ เครื่องดำล่ามครับ ครับ โอ้ข้อกระแหบพี่น้อง <laughs> ข้อแหบเบาข้อแหบ บ่มีห้อนอมครับ <laughs> เอาเบิ้งต่อนะครับแม่นี่มีใบมีเบอร์มีหลอดเนาะพี่น้องเนาะ ลำตัวยาวครับยาวอาลาดเบิ้งเล็บเด้อพี่น้องบัดนี้เล็บ โอ้เล็บสภาพเยี่ยมเลยครับเนาะ นี่ นมนี่ชัดเลยครับนี่น็อตหัวสีชมพูตรงหมดแล้วครับนมสี นมชัดๆบ่มีตอกบ่มีติงนะครับเนาะนี่ หน้าโหนกนู่นใบหูติดดำเลิกครับ พี่น้องมันเทาโบดแหละครับหลายคนหลายท่านมองหาถามหานะครับเนาะทับเจ้าพริกแดงไว้ในท้องครับเอา ลูกมาสีดีสีงามสำหรับซื้อไปรุ่นเมืองพี่น้องนี่ ราคาสี่สิบเก้านี่ครับนี่ ทับมาให้เรียบร้อยครับ ราคานี่ หาเบื้องยากก็ได้ครับนี่ นี่เบื้องนั้นนี่นะพี่น้องเนาะเป็นแม่เป็นงวดลำตัวเง่าครับตัวนี้ลำตัวเง่าหนาสวย หนานุ่นโจโกดีครับหนาสวยแล้วก็นุ่มสวย หนัง หนังย่นนี่ครับหนังหนาเติบได้ไหมนี่ครับนี่ เห็นว่า เกือบร้อยหาผลละนี่ความสูงเนาะแม่นี่เนาะ ครับนี่ ขาวเทาโบดกับนิสัยกระเชื่องดีครับสุดโต งัวหน้าโชคนะครับนะนี่พี่น้อง อยากมีงัวบอดีอยากมาเปลี่ยนเอาตัวนี้ก็ได้ครับนี่นี่อยากเปลี่ยนเอาก็ได้เนาะ มาเบิ่งแม่ต่อมาเลยครับมาให้แม่นี่ก็สูงครับ ออกสีนวลๆนะครับแม่นี่ออกสีนวลๆหน้าผากโน่นโจโก้ครับ <coughs> มันครับโอ้ แม่นี่สูงอยู่ร้อยห้าสิบสองครับ เพื่อนห้องไว้อยู่ห้าหมื่นเจ็ดพันครับ แม่นี่เพิ่นว่าท้องสามเดือนพะนะ ท้องแล้วเด้อครับสามเดือนนี่แต่ว่าบ่มีใบ แต่แม่นี่รับประกันท้องเลยเพิ่นว่าสั่นเนาะครับเนาะ เพิ่นว่าเอามาแต่น้ำผู้เฒ่านะมาแต่น้ำผู้เฒ่าบัดนี้ เพิ่นบ่เก็บใบไว้แต่ว่าเพิ่นตรวจเด้อครับแม่นี่ตรวจท้อง คือท้องแหละครับ ท้องรับประกันแน่นอนแม่นี่เนาะครับเนาะอ้าวพี่น้องอยากได้งัวท้องรับประกันเด้อครับแม่นี่ครับ สูงครับ สูงร้อยห้าสิบสองโอ้เกือบร้อยหกสิบเนาะ ร้อยห้าสิบ สองห้าสิบสามผมว่าสูง หน้าผากผมนี่มีร้อยห้าสิบห้าแล้วคือบางทรงนี่เนาะแต่เจ้าของมันว่าสูงร้อยห้าสิบสองเด้อครับเด้อนี่ ท้องสามเดือนรับประกันท้องเปิดราคาไปที่ห้าหมื่นเจ็ดพัน ตัวนี้ไม่มีใบมันว่าเป็นงัวเอาหน้าแต่น้ำพุเฒ่าพะนะ นี่ เบื้องหน้าครับเอาผ้าเบื้องหน้าครับหน้าก็นู่นโจโกครับหน้าแดงนี่ครับนี่ ขอบตาดำหน้าขาดำใบหูบ่ติดดำนะครับเนาะ เล็บสภาพเล็บอ่าสวยครับ ลึงเห็นเงาอาลาดเนาะลึงนมเห็นซีเต้าชัดๆเนาะครับเนาะ นี่ครับเล็บ เบื้องดากเบื้องหางเอาลำหางตรง เครื่องแดงนะครับนึกว่าเครื่องแดงครับนี่ นี่ครับโอ้หางามครับตัวนี้หนางามสูง โอ้ลูกทับเพิ่นก็สิทับบามันนี่ตัวเนาะเบิ่งทรงนี่ทับบามันตัวเพิ่นว่าบ่ได้เก็บใบว่าซั่นเด้อันนั้นผู้เฒ่ามาอ่าครับ ใหญ่ๆยาวๆแบบนี้ครับพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกได้ครับ ไปรุ่นเอาลูกว่าสิเป็นลูกพ่อใดเนาะครับเนาะ ห้าหมื่นเจ็ดพันพี่น้อง ราคาห้องไว้นะครับ ราคาทุกโตนี่ห้องไว้นะครับ อ่านาโชคเพิ่นว่า ส่งฟรีร้อยโลครับ ห้องไว้ซื้อได้ราคามันนี่ต่อได้เด้พี่น้องต่อได้ต่อได้ สำหรับเกษตรกรมันเฮาเนาะครับเงินบ่สูงบ่หลายครับอยากมีงัวเลี้ยง นี่ครับมาเบิ่งเอาน้ำหน้าโชคนี่ครับนี่ รับส่งฟรีร้อยโลเพิ่นว่าสั่นเนาะครับเนาะ อ่าพาเบิ่งมามักตัวใดพี่น้อง หรือพี่น้องมีงัว งัวห่างๆงัวบ่ดีงัวมีตำหนิแล้วครับ ขึ้นไปขึ้นหาบ่พอ จักสิไปขายใสจักสิเปลี่ยนใสนี่มานี่เนาะครับเนาะ มีงัวเนื้อก็ได้ครับงัวเนื้อสองตัวสามตัวมาเปลี่ยนเอาแม่ท้องจังซี่ ก็ ก็แล้วแต่ความเหมาะสมเนาะมาตีราคาใส่กันเอาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าซั่นนะครับ ซื้อหนึ่งเพิ่นก็แถม ล่างใส่น้ำใส่อาหารหนึ่งใบนะครับเนาะ อ่าบัดนี้กะสีผ้าเบิ่ง แม่ต่อไปนะครับ อามาเบิ่งโตต่อมาเด้อครับบัดนี้แม่นี่แดงจึงคืงครับ อู้ สีแดงเขางอขึ้นครับนี่ ก็เบิ่งจากเขานี่ก็สิพันนี่พานลูกหลายตัวดอกครับอย่างเก่งสีตัวที่สองในท้องอยู่เนาะ นี่ครับแม่นี่สูงร้อยสี่สิบแปดพันเพิ่นว่า แม่นี่ท้องสามเดือนรับประกันครับ ท้องสามเดือนรับประกันมีบ่งมีใบด้วยครับแม่นี่เปิดไปอยู่ที่หกหมื่นห้าพันอ่าครับ หกหมื่นห้าพันนะครับแม่นี่โอ้แดงจึงครึ่งเด้อบัดนี้ พูดอะครับแม่นี่หกหมื่นห้าพันนี่ครับนี่ ทับไปให้เรียบร้อยเนาะครับเนาะมีใบมีเบอร์มีหลอด สูงอยู่ร้อยสี่สิบแปด เข่าห้าสิบเป็นละพี่น้องหกหมื่นห้าพันครับ ท้องสามเดือนแม่นี่รับประกันท้องคือกันครับ แม่นี่ก็รับประกันท้องคือกันครับบัดนี้ขอเบิ้งใบนะครับ เพิ่นทับพ่อใดไว้ครับแม่นี่ อันนี้ใบมาแล้วครับโอ้ เพื่อนนี่ครับเนี่ย ใบบักไงนะครับเนี่ย เจ้าซุปเปอร์เอ็กนะครับนี่ผมไม่ครับ ซุปเปอร์เอ็กหลายคนหลายท่านเห็นนะครับเนาะ จาก โชควาสนาฟาร์มนะครับนี่ นี่ครับนี่ หลายคนหลายท่านเห็นลูกซุปเปอร์เอ็กครับลูกเพื่อนนี่ใหญ่เงี้ยครับหนา ผมเห็นหลายเทียด้วยครับนี่ผมเคยได้ทายขายหลายเทียซุปเปอร์เอ็กนี่ ซุปเปอร์เอ็กกับแจ็คพอตนี่ครับบ่ผิดหวังเลยครับใหญ่เงี้ยหนาครับ เอามาเบิ่งเพิ่นทับเลยเนาะครับเนาะ แผ่นบักไงครับแต่ว่าเมื่อเขียนไว้นี่ครับนี่ <laughs> ผสมวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมหกสี่พะนะ กำหนดคลอดไปสามสิบพฤษภาคมหกห้าครับ แม่นี่รับประกันทองด้วยครับตรวจทองเรียบร้อยนะครับเด้อ นี่ครับนี่ โอ้เขาทาแต่เพิ่นนี่เนาะ เอาสิผ้ายางรอรอมึงจะรอบเนาะครับเนาะนี่ครับ มาเบิ่งหน้านู่นโจโก้ครับหูบ่ติด ห้อยหูแวงครับอ่าตำหนิเพิ่นได้มีแล้วครับมาเห็นแล้วบ่นี่ตำหนิหูแวงนี่ครับหูแวงเห็นบ่พี่น้องนี่นี่หูแวงน้อยๆครับเนาะ ก็บ่ถือว่า บ่มีผลเสียหยังเนาะครับเนาะเพราะว่าเฮาไปเล่นเอาลูกมันอยู่แล้วครับเนี่ย เฮาบ่ได้เอาแม่ไปประกวดเนาะครับเนาะ เฮาไปเอาลูกมันทับเอาลูกมัน แม่นี่เพิ่นก็สิกระทบมาจักหน่อยอยู่นะครับเนี่ยหน้านุ่นๆตุนๆนี่เนาะครับเนาะกระทบมาจักหน่อยอยู่นะพี่น้องเนาะ นี่ในราคา หกหมื่นห้าพันนี่พ่อเล่นครับซุปเปอร์เอ็กในท้องครับ ไปรุ่นเอาด้วยครับซุปเปอร์เอ็กนี่หนาเลยครับหนาสูงไงซุปเปอร์เอ็กนี่ ตัวผู้นี่คนก็อยากได้เป็นพ่อพันธุ์นะครับตัวแม่ก็หนาครับนมชัดครับแม่นี่ ลำหางตรงฝ้อยหางอูรั่วด้วยครับนี่เป็นงัวเครื่องแดงเนาะครับเนาะนี่ครับนมโอ้ชัดเจนดี นาสิพาลูกมาหนึ่งตัวนี่ประมาณนี้นะครับจากการสังเกตเบิ่งครับ ลำตัวดีเติบเขาอ่างใส่ได้ลึงเงาอาดหลาดเนาะพี่น้องเนาะนี่ลงเล็บเบิ่งเล็บครับ อ่าเล็บกับสภาพนั่งฟ้ามืดสุดโตแล้วครับอยู่นี่ครับ เพิ่นมีแค่หูสอยนิดเดียวครับห้อยแวงนิดนึงนะครับเนาะ อาสีห้อยถึงน้ำกับจัดตาเป็นน้อยๆอยู่กับเป็นได้นะครับเพราะว่ามันดีแล้วนี่ครับ นี่ครับแม่นี่มีสำนีแหละครับ ราคาสำนีถือว่าสวยนะครับเนาะในทองซุปเปอร์เอ็กครับพอพัน ที่ไงครับพอพันซุปเปอร์เอ็กเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ไปเบิ่งโตต่อไปครับ บาทนี้มาเบิ่งแม่บักไงเด้อครับบ่เนี่ย เทิงหนาเทิงสูงเทิงใหญ่ หนาตูนมูกกูกกะโหลกในขอบหูดำ หน้าขาไม่ดำเรื่อยืนขาตรงดีหนอก ตูนโจโก้ลูกที่สองในท้องติโอ้ลูกที่สองในท้องพะนะ เอาครับแม่นี่เพิ่นเปิดไว้อยู่แปดหมื่นสอง แม่นี่มีใบด้วยครับแม่นี่เพิ่นว่า สูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบเก้าบวก สี่เขาร้อยห้าสิบประมาณร้อยห้าสิบเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ สี่สิบเก้าบวกผมว่าสิอยู่ห้าสิบกว่าน้อยๆนี่มั้งแต่แม่นวัดเอาเนาะให้พี่น้องมาวัดเอานะครับเนาะ แม่นี่ รับประกันทองคือกัน มีใบครับอ๋อมาเบิ่งด้วยครับเนี่ยเพิ่นทำเป็นอย่างไรขอเบิ่งใบนะครับ แม่นี่มีใบด้วยครับโอ้ไม่ แม่บักไงครับ <coughs> ยางหนาทับพอพันเง่าไงพอดีครับ การเล่นหกแปดด้วยครับลูกการเล่นหกแปดนี่ ทั้งได้เง่าทั้งได้หนานะครับบรรทายไม่ต้องห่วงนะครับลูกการเล่นนะครับเนี่ยกาเล็ดหกแปดในทองแม่นี่นะครับเนาะเป็นลูกตัวที่สองในทองนี่ครับ ทับไปสิบสามสิงหาคมหกสี่ครับกำหนดคลอดไว้ยี่สิบพฤษภาคมหกห้า นี่ครับใบเบอร์หลอดมีครับกาเล็ดพี่น้องรุ่นเอา ครับเจ้ากาเล็ดหกแปดพอพันดังมาแห้งแซงทุกทางเลยเนาะครับเนาะนี่ครับ พี่น้องได้ไปเด้อครับแม่นี่ครับแม่พันแม่บอกแม่คอกแม่ค่ายครับท่านใดที่เอาไปยืน ขางเฮี้ยนขางหัวขางสวนนี่โอ้ลูกตกมานี่คักนี่ครับ เค เอฟ หกแปดเนี่ย มันลูกมายืนเฮี้ยงนี่เป็นง่วงเงินแสนกลัวๆผมได้ครับนี่ กกหางไงพอสมควรฟ้อยหาง เครื่องแข็งครับบออูรวบอันใดเนาะฟ้อยหางนะครับ นี่ครับ นม เห็นชัดๆนะครับนมซีเต้าเห็นชัดๆลูกที่สองนะครับแม่นี่ เอาเบิ้งสภาพเล็บนะครับนี่สภาพเล็บ ชัดเจน สภาพนางฟ้าครับเล็บ หนาโหนกนุ่นสีแดงมือนี้บ่แดดนะครับมือนี้มัดมือจะเป็นอย่างฝนลิ้นครับมัดมือเลย บันไทยใหญ่หนาครับ ใหญ่ๆหนาๆแดงๆสีครับ ราคาแปดหมื่นสองพันครับ ทับ กาเลสหกแปดไว้นะครับเนาะ เค เอฟ หกแปดไว้ พี่น้องกะได้ไปกะผู้ใดได้ไปกะให้ได้เป็นตัวแม่เด้อครับลูกแม่แม่ตัวแม่หน้าหนาย่นย่น เงาเงาบันไทย พ่อกับใหญ่บันไทยแม่กับใหญ่ลูกมานี่ใหญ่แท้ครับเพราะว่าพุ่นอ่ะเบิ่งหนาเพิ่นเด้อครับพุ่นอ่ะ โอ้ตูนหมูกูกอ่าพี่น้องแม่พันแม่บกแม่คอแม่คายครับซื้อไปเอานอเอาเนี่ยปันลูกแจกหลานต่อไปเด้อครับนี่เนาะ ไงครับงามทั้งงามทั้งไงเด้อแม่นี่ครับเนี่ย บัดนี้ภาพไปเบิ่งตัวต่อไปแล้วครับบัดนี้ อ่าเบิ่งแม่ต่อมานะครับเป็นแม่สุดท้ายครับแม่นี่ครับ เป็นงัว ผสมแล้วครับผ่านสองรอบเพิ่นว่าซั่นเนาะครับเนาะ แม่นี่ผสมไว้ผ่านสองรอบเนาะครับเนาะเปิดไว้อยู่ที่ราคา สี่หมื่นห้าพัน แม่นี่ครับ สี่หมื่นห้าพันนี่ครับแม่นี่ โอ้ กกขาใหญ่เติบ ขาใหญ่บรรทายสวยนะครับแม่นี่เป็นงัวเครื่องแดงเนาะครับเนาะ นี่เป็นงัวเครื่องแดงครับ สูงมีร้อย สี่สิบห้าบวก แม่นี่ร้อยสิบห้าบวกเด้อครับแม่นี่มีใบเด้อครับผสมพานไปแล้วสองรอบ มีใบมีเบอร์นะครับนี่แม่นี่เอาขอเบิ่งใบนะครับนี่แม่นี่ ห้องไว้อยู่สี่หมื่นห้าพันอ่าพี่น้อง มีงัวผูงัวเทิกงัวขาทกขาถื่นลูกสวงซอดลูกสวงสุด มุดลูก สอดมุดลูกสวด ไปขายใส่กับมีคนอย่างไรเอามาเปลี่ยนกับหน้าโชคนี่ครับนี่ นี่ครับใบเนาะครับเนาะ เจ้าช็อกโกแลตครับ ช็อกโกแลต จากวิไลฟาร์มครับน้ำเชื่อนะครับเนาะ เอาเบิ้งมือทับเพิ่นนะครับเนาะวันที่สิบห้ากันยายนหกสี่ กำหนดคลอดกับสามสิบมิถุนายนหกห้ามีใบมีเบอร์มีหลอดนะครับอ่าเบอร์เบอร์หมอก็มีให้เรียบร้อยครับนี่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 หลอดหลอดนะครับเนาะ โอ้จะช็อกโกแลตนะ กสิสีไข่ช็อกโกแลตแหละเพิ่นตั้งซื้อแบบนี้เนาะ สีออกแดงแดงดำดำแก้มกันคล้ายๆช็อกโกแลตนะครับเนาะ อ่ะครับพี่น้อง แม่นี่ยืนงามครับยืนงามยืนสวย ลึงกระชับนะครับเนาะ ต่างข้อหนาครับอ่าลึงมากกระชับมากนมเห็นครับอยู่นี่เห็น ครับเป็นงัวท้องแรกเนาะครับเนาะ แม่นี่การจัดระเบียบร่างกายถือว่าได้เยี่ยมครับสวยมากเลยครับการยืนด้วยครับนี่นี่ งัวแม่นี่ยืนสวยครับ สภาพเล็บนางฟ้าครับ อ่าเป็นแม่เป็นงัวที่ ลำตัวลำตัวสวยอีกตัวหนึ่งด้วยครับนี่ หนาใส่ได้ครับ นี่เป็นงัวลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อนี่ อ่ะพี่น้องอยากได้อย่างซี่นะครับหรืออยากแลกเปลี่ยนกันมามาหานาโชคโทรมาได้นะครับเนาะ เอาครับขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามให้ อนันต์ออนทัวร์นำเนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็อย่าลืมกด ลูกกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับเนาะอ่าพี่น้อง งัวนาโชคครับเบอร์ขึ้นไปทาพี่น้องอยากซื้ออยากหาติดต่อเบอร์ได้แล้วนะครับเนาะการส่ง ส่งฟรีร้อยโลนะครับส่งฟรีร้อยโลผู้ใดซื้องัวตัวหนึ่ง เพิ่นก็แถมห้างให้หญ้าแบบนี้ครับแต่ว่าห้างใหญ่กว่านี้ห้างแบบนี้ครับห้างใส่หญ้าใส่น้ำได้ เป็นล้อรถนี่ครับ หนึ่งตัวต่อหนึ่งอัน พี่น้องมีงัวห่างๆอยากเปลี่ยนงัวดีๆไปเลี้ยงครับมามาหม่องนี้ครับ เพื่อนรับเปลี่ยนให้เรียกให้เกษตรกร เพื่อให้พี่น้องมันเฮาได้ไปต่อได้เนาะพี่น้องเนาะ เอาครับพอกันคลิปหน้าคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้อนันต์ทั่วครับสวัสดีครับ